เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมไปเลือกซื้อเลือกใช้กันนะครับคันนี้ เป็น Mitsubishi Lancer นะครับ กับราคาถูกๆ 35,000 บาทเท่านั้นเอง ราคามอเตอร์ไซค์ขี่ใช้งานกันแดดกันฝนได้สบาย ตัวรถเดิมๆ ห้องเครื่องเดิมๆครับ บอดี้สวยไม่มีชนหนัก รถบ้านนะครับ รถแม่บ้านข้าราชการใช้ครับข้าราชการเกษียณใช้ใช้น้อยครับ สภาพเดิมๆ สมบูรณ์พร้อมใช้ได้เลย ขี่ไม่ช้ำขับไม่โหลครับ รถสมบูรณ์มาก สนใจก็ไปดูไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนนะครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อย จะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม นัดดูรถนัดทดลองขับสายตรงถึงเจ้าของได้เลย ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้ครับ ติดต่อโดยตรงได้เลยครับ เกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้าห้องโดยสารสะอาดทั้งหน้าทั้งหลังครับเบาะไม่ขาด สนใจใส่ตรงเข้าไปได้นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ยังไงก็ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ